คราวนี้นิวรณ์ มันเป็นเรื่องของโลก มันเลยกีดกันไว้ ไม่ให้เขาถึงฌานไม่ให้เขาถึงมรรคได้ ท่านจึงเรียกว่านิวรณ์ มีห้าอย่าง กามฉันทะ ความพอใจยินดี จิตใจเพลิดเพลิน สนุกสนาน ม่วนซื่นอยู่กับกาม นี่มันยังเป็นเหตุกีดกัน ไม่เข้าถึงฌานไม่เข้าถึงมรรค แท้ที่จริงมันเป็นชื่อ ต่างหากกับที่ว่านิวรณ์นิวรณ์ก็ดี แท้ที่จริงมันในตัวของเราทุกคน มีทั้งนั้น เรียกว่ากามฉันทะนิวรณ์ พยาบาท ความอาฆาตจองล้างจองผลาญ ซึ่งกันและกัน ครั้นเมื่อมีกามฉันแล้ว พูดในที่นี้พูดถึงเรื่อง การปฏิบัติ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องพยาบาทในที่อื่น พยาบาทในตัวเอง ทำให้เสื่อมเสีย เกียรติคุณทำให้เสื่อมเสีย กำลังวังชาเรี่ยวแรง ไม่เบียดเบียนตน ทำให้เสื่อมเสียเกียรติคุณคนอื่น คืออยากจะให้ได้ ตามความปรารถนาของตนความสุขของตนซึ่งตนเข้าใจว่าสุข อันนั้นเรียกว่าเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนในใจ ตั้งจิตใจเบียดเบียนแล้ว มีกามฉันท์ก็เบียดเบียนคนอื่น กามมันต้องส่งออกนอก เพ่งออกนอก ถ้ามีกามเกิดขึ้นแล้วมันก็ ส่งออกไป ทินมิทะความง่วงเหงาหานอน ไม่ได้ง่วงอะไรหรอก ความซึมเซ่อ ในเหตุนั้น คิดซึมคิดเซ่อในเรื่องนั้น มันเลยเรียกว่าทินมิทะ อุทธัจจะกุกุจจะฟุ้งซ่านเต็มที่ จนคุมจิตไม่อยู่ วิจิกิจฉาลังเลสงสัย ว่าอย่างไรนอชีวิตร่างกายของเราเป็นไปหรือไม่เป็นไปนอ สมปรารถนาหรือไม่สมปรารถนา วิตกวิจาร ถอยหน้าถอยหลัง อันนี้เรียกว่านิวรณ์ห้า แต่นิวรณ์ห้านั้น พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ติท้ายเดียว ถึงยังไงไงเราก็รู้เรื่องรู้ไว้ พอละนิวรณ์ห้าจิตสงบได้คือเข้าถึงฌานสมาธิ พักผ่อน ได้ความสุขสบาย ปราศจากอามิส อันนั้นเรียกว่า เข้าพักผ่อนจิต อยู่ในโลกอันนี้ไม่มีการพักผ่อน ก็เลยเดือดร้อนวุ่นวาย เป็นทุกข์ใจ ถ้าเมื่อเข้าถึง สมาธิ ละนิวรณ์แล้วเข้าถึงสมาธิ เข้าถึงฌานก็ตามเถอะเข้าถึงสมาธิก็ตามเถอะ แนวพักผ่อน เรียกว่า ได้ความสุข ในชีวิตที่อยู่ใน โลกอันนี้เรียกว่ากามโลก คือมันเพลินลอยอยู่คออยู่ในโลกอันนี้ ยินดีมัวเมาในนี้ตั้งแต่เกิดมา แล้วเกิดก็เกิดในกามโลก เรียกว่าอยู่ในกามภูมิ ตัวอวัยวะเราทั้งหมด เป็นบ่อเกิดแห่งกามกิเลส จึงเป็นเหตุเศร้าหมองจิตใจฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา หาความสงบไม่ได้ จึงเรียกว่า กามโภคะ ลอยคออยู่ตรงนี้ ไม่ทราบว่ากี่ภพกี่ชาติ เหตุนั้นคันเมื่อเรา ละกามฉันทะ เป็นต้นนะนิวรณ์ห้า เข้าไปสงบ เป็นฌานก็ดีเป็นสมาธิก็ดี พักผ่อน ชั่วครู่หนึ่งขณะหนึ่งก็ตาม เรียกว่าได้รับความสุขความสบาย ดีกว่ามีอายุตั้งเก้าปีสิบปียี่สิบสามสิบปีอะไรต่างๆมันจะเกิดถึงวันตาย ไม่มีการพักผ่อนเลย ใจของตนไม่รู้รักษาใจของตนไม่ได้ ตัวของตนไม่เป็นตน ของตัว วุ่นวายอยู่ตลอดกาลเวลา ทุกสิ่งทุกส่วน ตัวของเราตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นภัยอันตราย แก่สมาธิเป็นภัยอันตราย แก่จิตใจ ที่เห็นว่ามีความสุขสบายเพราะเหตุที่ไม่เข้าใจตามเป็นจริง หลงตามเป็นจริง มีตาก็สาย ส่งสายไปดู รูปวัตถุภายนอก สารพัดวัตถุทั้งปวงหมด เมื่อรูปผู้รูปคนไม่ว่าต้นไม้ภูเขา ไม่ว่าสิ่งสดสวยงดงามอะไรต่างๆ ที่เห็นด้วยตาเป็นรูปเห็นด้วยตาแล้ว นำมาปรนปรือ นำมาบำรุงบำเรอ นำมา ให้ใจนี่แหละให้ส่งไปตาม ไม่ให้อยู่ที่คงที่ใด ยินดี ในกามคุณห้า มีหู ได้ยินเสียงอะไรต่างๆ เสียงเพราะอะไรเพราะ เสียงเพราะก็มาบำรุงบำเรอเสียงไม่เพราะก็มา เดือดร้อนวุ่นวาย ไม่อยากได้ยินมันก็หากได้ยินนี่นั้นไม่ฟังก็ได้ยิน เกิดให้เกิดรำคาญ ให้เกิดวุ่นวายมีหูจึงว่า เป็นภัยแก่จิตใจ มีจมูก ถูกกลิ่นเหม็นกลิ่นหอม สารพัดทุกอย่าง จมูกมันปิดไม่ได้ ปิดจะไม่มีลมหายใจ มันก็ตายทันที ตาและหูยังพอปิดได้บ้าง ส่วนจมูกปิดไม่ได้เลย นักก็เขาก็เรื่องจมูก สูบออกสูบเข้าอยู่อย่างนั้น ทั้งเหม็นและหอม พอใจและไม่พอใจ กระสับกระส่ายวุ่นวายอยู่กับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เป็นภัยอันตราย แก่จิตใจอย่างยิ่ง ลิ้นเป็นบางครั้งบางคราว เมื่อเรารับอาหารรับทานอาหารในรสชาติอะไรต่างๆจึงค่อยปรากฏ เผ็ดเค็มหวานเปรี้ยว ล้วนแล้ว รบกวนไม่ให้จิตใจอยู่นิ่งได้ สัมผัสทางกาย เย็นร้อนอ่อนแข็ง อันนี้ก็ สารพัดทุกอย่าง ถูกอยู่ทุกเมื่อแต่หากว่า ถูกก็เหมือนกับไม่ถูกเพราะไม่ค่อยจะรู้สึกตัวไม่ค่อยจะเอาใจใส่ ยังมีเวลาเว้นว่างบ้าง อวัยวะทั้งหลายเหล่านี้ เป็นบ่อเกิดของ กิเลสกาม ไม่หนีจาก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี้ ไม่หนีจากกามคุณห้า ไม่หนีไม่หนีจากนิวรณ์ห้า กามคุณห้าก็ไม่หนีจากนิวรณ์ห้า กามคุณนั่นแหละเป็นตัวนิวรณ์ พระพุทธเจ้าท่านก็ชม ผู้ที่อยู่ในกามกิเลสก็ชม ไม่ใช่ติทั้งหมด ยินดีกับลูก ถ้าหากว่า คนไม่มีความพอใจยินดีกับลูก ก็ไม่ทำบุญสุนทาน ไม่สร้างกุศล เพราะอยากจะได้รูปสวยๆเพราะจะได้รูปงามๆตัวของเราก็จะได้งามๆ ให้สวยสดงดงาม เป็นที่น่าเจริญเพลินใจ นั่นเลยเป็นเหตุล่อให้ สร้างบุญสร้างกุศล อยากฟังเสียงเพราะเพราะ ก็ทำบุญสุนทาน ปรารถนาเสียงเพราะเพราะให้ทานเสียง ความลำพับเพลงอะไรต่างๆ ดีที่ที่เปล่าด้วยประการต่างๆเป็นเครื่องบำรุงบำเรอ คิดว่าจะได้ เสียงเช่นนั้น ในอนาคตข้างหน้า จึงต้องบำรุง อันนั้นทำอันนั้นทำบุญอันนั้น กลิ่นก็อยากได้ของหอม บูชาพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็อยากได้กลิ่นหอมๆนั้น บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะต้องการนั้นนั้น กลิ่นหอมๆนั้น รสก็ต้องการรสอร่อย อยากจะให้รสอร่อยอร่อยทำบุญบรรทานก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้น จะได้นิสงส์ตอบแทนอย่างนั้น โผฏฐัพพะสัมผัสถูกต้องนิ่มนวล ก็ฉันนั้นเหมือนกัน นี่ที่จะทำบุญสุนทานที่จะ สร้างกองการกุศลทั้งหลาย ที่ว่ามานั้นก็เพราะเหตุที่ปรารถนา พระพุทธเจ้าท่านก็ชมเชยว่า คนทำบุญเช่นนั้น ดีกว่าทำบาป ทำบาป ให้เป็นประโยชน์ แก่ตนและคนอื่น ให้เป็นประโยชน์แก่ตนคือเบียดเบียน ตน ทำความชั่วให้ แล้วก็จะได้รับความชั่วนั้นตอบแทนเช่นเดียวกับบุญ แล้วก็เบียดเบียนคนอื่นด้วย ทำคนอื่นให้เสียด้วยทำคนอื่นให้เสียหาย ท่านชมเชยสรรเสริญเหมือนกัน เป็นผู้ รูปสวยรูปงามกิน หอมด้วยประการต่างๆยังไม่นามท่านยังชมเชยสรรเสริญ มีครอบครัวอยู่บ้านเรือน สร้างฆราวาส ประกอบด้วยคุณงามความดี ปองดองสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว นี่ให้อิสระเสรีภาพ แก่กันและกัน อันนั้น เหล่านี้เป็นต้น ท่านก็ชมเชยสรรเสริญ ท่านยังสอนอีกครับ อยู่ของฆราวาส มีบุตรภรรยาสามีต้องปองดองสามัคคีซึ่งกันและกัน ได้รับความสุข เพราะโลกอันนี้ มันเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เหตุนั้นปราศจากความเบียดเบียน คือมีเมตตาปราณีปองดองสามัคคีซึ่งกันและกัน นั่นเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขชั่วขณะ ที่อยู่ในโลกอันนี้ โลกอันนี้นะมัน มีที่ไหนจะไม่ทะเลาะกัน รักแสนรัก หวงแหนแสนแสนหวงแหน มันจะต้องมีทะเลาะกันอยู่ล่ำไป ไม่ต้องมีวิวาททุ่มเถียงกันล่ำไป เพราะใจอันนั้น มันไม่เป็นสุข ใจอันนั้น มัน มีกิเลสอยู่ใจอันนั้น เมื่อมีกิเลสก็ต่างคนต่าง มีกิเลสก็หามหัน เข้าใส่กันทันที ความทะเลาะเกิดขึ้นจากอันนี้ เกิดจากกิเลสนี้ รวมความแล้วว่า กามกิเลสตัวเดียวนั่นแหละเป็นเหตุ ให้ทะเลาะวิวาทกันก็ดี ดังนั้นพระพุทธเจ้ายังว่า เมื่อมี มีอยู่ในฆราวาสจึงต้องอดรนทนสู้ ด้วยความ เพียรพยายาม อดทน เมื่ออดทนได้ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งและไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่ว่าทุ่มเสียงซึ่งกันและกัน ท่านชมว่ามีความสุข เรื่องธรรมทั้งหลาย มีทั้งหยาบและละเอียด อันเดียวนั่นแหละ หยาบอันเดียวนี้ ละเอียดอันเดียวนั่นแหละ คือกามคุณห้านั่นแหละหยาบก็ดี ละเอียดคือกามคุณห้านั่นแหละ งดเว้นจากนิวรณ์ห้านั่นแหละ หรือกามคุณห้านั่น หยาบก็คือนิวรณ์ห้าครอบงำละเอียดก็คือละนิวรณ์ห้า จะถึงมรรคถึงผลจะถึงฌานสมาธิสมาบัติก็ตรงนั้น แท้ที่จริงแล้ว ท่านพูดถึงเรื่องฌาน นิวรณ์ห้าเป็นเรื่องกีดกันของฌาน พูดถึงเรื่องสมาธิ ไม่มีการกีดกัน อุบาสกอุบาสิกาสมัยก่อน เป็นฆราวาสก็ได้มรรคได้ผล ถ้าไม่ได้ห่าง โสดาสกิทาคานาคา อยู่มีครอบครัวอยู่ทั้งนั้น ผู้บวชในพุทธศาสนาซ้ำอีก ไม่ทำให้ถึงมรรค ไม่ทำให้ถึงผล อะไรยังเป็นอย่างนั้น เพราะสมาธิ เรียกว่าต่อสู้ ฌานเรียกว่าหลบ เข้าไปพักผ่อน หลบไม่ได้ที่ไม่ต่อสู้มันก็หลบไม่ได้ที่ สงบนิ่งเข้าไป อยู่หนึ่ง มันสงบไม่ได้เพราะใช่เพราะนิวรณ์หาก็กวน ส่วนสมาธินั้นไม่เป็นอย่างนั้น จะต้องต่อสู้ปากบันทุกด้านทุกทาง จนกระทั่งกระจายหมด จายหมด แตกหักลงหมด จนไม่มีอะไรเหลือหรอก ก็เข้าสมาธิได้เท่านั้นเอง มันแปลกกันตรงนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าจะเป็น ผู้ หนีจากโลกก็จะต้องต่อสู้โลก หนีจากโลกต้องต่อสู้ ถ้าต่อสู้ไม่ได้ก็ยอมแพ้ ตกลงกัน อยู่ในโลกนี้แองแมงไปไม่ได้ ฌานกับสมาธิมันแตกกันตรงนี้ เอาละฌานหรือสมาธิก็ไม่ต้องละ เราไม่ต้องพูดถึงละ พูดถึงสิ่งใดที่มันมาขัดขวาง จะต้องถากถางจะต้องฟาดฟัน ท่านเรียกว่านิวรณ์เป็นเครื่องกีดกัน มันต้องถากถางต้องกีดกันนิวรณ์นี้ ไม่ลบล้มทับทาง ขวางทางอยู่ เราเว้นไปทั้งอื่นเสีย มันก็ขวางนั่นล่ำไป แพ้มาก็ต้องเว้นขวาง อยู่อย่างนั้นล่ำไป เราถางเสียเราฟันออกเสีย ลื้อออกเสีย ให้มันเตียนเสีย แล้วก็เดินในคล่อง ส่วนปัญญาคือสมาธินี้ จะต้องชำนาญเหมือนกัน เอาละอธิบายตรงนี้ ทะหรือสมาธิ แปลว่าทำความสงบ สงบนี่มีสองอย่าง เมื่อสงบนิ่งแน่วเข้าไปโดยใช้คำบริกรรม กำหนดให้อยู่กับคำบริกรรม จะพุทโธพุทโธหรืออานาปานสติก็ตาม ให้อยู่ในที่นั้น จิตใจแน่วแน่อยู่ใน อารมณ์มันเดียว ในพุทโธนั่นนะหรือในอานาปานสตินะให้แน่วแน่อย่างนั้นอันเดียว จิตก็จะรวมวูบวาบเข้าไป จนหายจาก พุทโธหรือหายจากอานาปานสตินั้น เงียบไป บางทีอาจจะไม่รู้ตัว บางทีก็รู้ตัวอยู่ ว่ามัน เงียบมันว่ามันสงบเย็น พอใจยินดี กับความสุขอันนั้น อันนั้นอย่างหนึ่งท่านเรียกว่าฌาน อีกอย่างหนึ่ง ตั้งสติกำหนดจิต ผู้คิดผู้นึกนี่แหละ จะภาวนาพุทโธหรือว่า อานาปานสติก็ได้ ให้ภาวนาพุทโธอานาปานสติ ตั้งจิต ตั้งสติกำหนดจิตเห็นอาการของจิต มันคิดนึกสงสัย ในไปในทางใดก็รู้ จนกระทั่งรู้เท่ารู้ตัวทุกขณะ รู้ก่อนมันเกิด ไม่ใช่รู้แต่มันมันเกิดอะไรมันค่อยรู้ รู้มันจะติดอารมณ์อะไรมันจะไปผูกพันอารมณ์อะไร คนเรามัน มีอารมณ์ร้อยแปดพันประการ จิตไม่นิ่งหรอก สารพัดแต่มันจะเกิด เกิดในที่นั่นน่ะนิดๆหน่อยๆมันเกิดขึ้นในที่นั้น รู้เท่ารู้เรื่องอยู่อย่างนี้ บางทีคิดค้น เหตุนั้นเกิดขึ้นมานั้น คิดค้นไปจนสุดสาย มันคิดอย่างว่ามันส่งไปในเสียง ไม่ต้องนึกพุทโธไม่ต้องภาวนาพุทโธก็ได้ ภาวนาปาสติไม่ต้องพิจารณาก็ได้ เสียงมันเกิดจากอะไร มันมีประโยชน์อะไร และมันเป็นภัยเป็นโทษยังไง มันให้เกิด ประโยชน์อะไรบ้าง มันเสียงอะไร พิจารณาจนกระทั่งเห็นเสียงนั้น ตามเป็นจริง คือมันเกิดจาก วัตถุได้แก่ธาตุทั้งสี่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือพร้อมทั้งสี่อย่าง เกิดขึ้นมาจึงเป็นเสียง เราไปยึดเอาเสียงนั้น ให้เป็นอารมณ์ มันเลยเป็นอารมณ์ของเรา พิจารณาจนกระทั่ง มันถอนจากนั้นเสียมันไปยึดไม่ไปยึดผู้ไปยึดก็ไม่ ไม่เป็นของจริง เสียงก็ไม่เป็นของจริงเป็นสักแต่ว่าเสียงผู้ไปยึดก็สักแต่ว่ายึด เพราะนั้นปล่อยวางลงไปได้ มันเรียกว่าสมาธิ มันมีปัญญาไปพร้อมๆกัน หัดอย่างนี้เรียกว่า หัดสมาธิ หัดสมาธินี่กันถ้าหากว่า จิตใจมันแน่วแน่วเกิดความรู้ขึ้นมา ทั้งสองอย่างนี้ให้เป็นไปด้วยกัน มันหากเป็นเอง มันจะรวมก็เป็นฌานก็เป็นเองมัน เกิดความรู้สึกขึ้นมา เกิดอุบายปัญญาอะไรต่างๆตามรู้ตามเห็น สิ่งต่างมันหากเป็นของมันเอง ขอแต่ว่า เราผู้พิจารณาเราผู้ทำนั้น อย่าท้อถอย ทำไปมันไม่เกิดหรอก แต่หากจะรู้โดยตนเอง ว่าอะไรเป็นอะไร เกิดขึ้นจากอะไรต่ออะไร หากรู้โดยตนเอง ฌานก็มีประโยชน์ มันออกจากฌานมาแล้ว มันว่างเปล่า เคยว่างเปล่าความบริสุทธิ์ของใจ มันใสสะอาดบริสุทธิ์มันก็เหมือนกับน้ำมันสิ น้ำถ้ามันใสๆแล้ว ถ้าไม่นิ่งมันก็ไม่มีเงา น้ำใสมันนิ่งมันต้องไม่ค่อยมีเงาถ้ามัน กระเพื่อมอยู่ก็ไม่เกิดเงา ฌานก็ฉะนั้นเหมือนกัน เกิดเงาคือปัญญา ส่องเห็นสารพัดทุกอย่าง เมื่อออกจากสมาธิเมื่อออกจากฌานมาแล้ว สมาธินี่เห็นไปด้วย